ในที่สุดอาร์เจนตินาก็ทำสำเร็จนะครับ ก็เก็บชัยชนะแล้วก็มีหกแต้มเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เข้ารอบไปได้ ในรอบที่สองเนี่ยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ ในประวัติของตำนานสุดยอดนักเตะ เลโอเนลเมสซี่เนี่ยจะสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อมีมงกุฎประดับ มงกุฎที่ว่านี้ก็คือถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของลีกคิงเลโอแล้ว คิดว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ดันทุลังเล่นจนอายุ สามสิบแปด สามสิบเก้า เหมือนใครบางคนนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเจ้าตัวก็อาจจะผ่อนผ่อนตัวเองลงมาแล้วก็อาจจะแขวนสตั๊ดก่อนอายุ สามสิบแปด สามสิบเก้า ถ้าเล่นอีกทีหนึ่งเนี่ยตอนนั้นก็อายุ สามสิบเก้า แล้วฟุตบอลโลกครั้งต่อไป ก็จะเหมือนใครบางคนนะครับที่ทั้งทีมเนี่ยต้องแบกคนคนนั้นเพื่อสร้างสถิตินะครับ ตอนนี้นักเตะระดับตำนานที่มีมงกุฎประดับเปเล่เนี่ยมี trophy ของฟุตบอลโลกสามหนนะครับ ซึ่งยืนหนึ่งและมาราโดน่าก็ทำสำเร็จแล้วในปี หนึ่งเก้าแปดหก เหลือคิงเลโอนี่แหละครับที่จะทำสำเร็จหรือเปล่า หลังจากคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับ ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมจะออกเดินทางแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพตอนสามทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ทำหลังเกมแน่นอน เพราะบอลเตะเนี่ยผมน่าจะอยู่บนรถดูนะดูแน่นะครับ แต่ว่าไม่ทำหลังเกม อาจจะมาทำเก็บตกถ้ามีเวลาเอามาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าสภาพร่างกายตอนนั้นเป็นยังไง แล้วก็มีเวลาพอหรือเปล่านะครับ ก็มันก็น่าจะเป็นการปิดรอบในทุกสายและที่เล่นในรอบแรกนะครับ ครบทุกกลุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทีมที่เข้ารอบในสายนี้ก็เป็นอาร์เจนตินากับโปแลนด์นะครับ ที่เข้ารอบไปได้ เพราะเม็กซิโกเนี่ยก็พลาดท่ามาเสียประตูในช่วงทดเวลาเจ็บให้กับซาอุ ก็เลยทำให้ลูกได้เสียเนี่ยนะครับเป็นรองโปแลนด์ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันก็ยังมีข้อเสียเปรียบก็คือแฟร์เพลย์นะครับ ที่มีใบเหลืองเยอะกว่า ก็รู้แล้วนะครับว่าที่หนึ่งก็คืออาร์เจนตินาที่สองก็คือโปแลนด์ครับ แต่โปแลนด์เนี่ยเล่นแบบไม่เอาอะไรจริงๆนะครับ จากการเริ่มเกมเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยอาร์เจนตินาเนี่ยก็ control เกมไว้ทั้งหมดเลยแค่สิบนาทีเนี่ยเมสซี่เนี่ยก็มีโอกาสได้ส่องไปสองหนแล้วนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่น่าได้ประตูเนี่ยนาทีที่ยี่สิบแปดอาคุนย่าได้ส่องจากหน้ากรอบเขตโทษ ซึ่งซัดเต็มเหนียวเลยนะครับ บอลเนี่ยมันบานปลายไปนิดเดียวนะครับ ผ่านออกข้างเสาไปบอลพุ่งแรงมากลูกนี้ถ้าเข้ากรอบเนี่ยเชสนี่อาจจะเซฟไม่ได้นะครับ และนาทีที่สามสิบหก ก็มีจังหวะที่ ลูก ถูกโยนเข้าไปข้ามไป จาก ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา ในกรอบประมาณสักกรอบหกหลาเมสซี่เนี่ยกระโดดขึ้นไป หัวเนี่ยสัมผัสบอลแล้วนะครับ พอบอลลอยพ้นจากหัวมือเชสนี่ก็ ซัดเข้าใบหน้าเมสซี่เมสซี่ลงมาก็ร่วงปุ๊บลงไป ผู้ตัดสินจากเนเธอร์แลนด์ก็ไปดู วี เอ อาร์ เช็คเสร็จก็ การันตีว่าลูกนี้มันเป็นลูกจุดโทษแล้ว แต่เมสซี่ก็ยิงไม่ดีพอครับเชสนี่ ก็เซฟจุดโทษได้ก็ถือว่า เป็นผู้รักษาประตูที่มีสถิติในการเซฟจุดโทษที่ดีมากๆนะครับ ในฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ย ก็เซฟไปสอง จุดโทษแล้วแต่ถ้าดูเนี่ยผมว่าเมสซี่เนี่ย ยิงไม่ฉีกมากพอ เชสนี่เองเนี่ย ก็วัดใจแล้วก็ขยับตัวได้ดี นะครับ ก็ถือว่า เป็นผู้รักษาประตูที่ เวลาโดนจุดโทษเนี่ย ผมว่า คู่ต่อสู้น่าจะขาสั่นจบครึ่งแรก โอกาสที่สวยๆก็ตามที่ผมว่าแหละนะครับ เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ โปแลนด์ มีสัดส่วนการครองบอล สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาร์เจนตินา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสของอาร์เจนตินาเนี่ยสิบสองเข้ากรอบเจ็ดไม่เป็นประตูโปแลนด์เนี่ยมีโอกาสสองหน แล้วก็ไม่มีเข้ากรอบเลยครับ ลูกเตะมุม หนึ่งต่อเจ็ดนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยเหนือกว่าเยอะครับแล้วก็ ความแม่นยำในการผ่านบอล เจ็ดสิบหกต่อแปดสิบเจ็ดนะครับ อาร์เจนตินาเนี่ยก็ครองบอลเข้าใส่ฝ่ายเดียวเลยนะครับก็ใช้ลูกหนักในการตัด แล้วก็โปแลนด์เองก็ทิ้งผู้เล่นไว้ข้างหน้าเนี่ยอยู่แค่คนเดียวนะครับเลวานก็โดนลุมกินโต๊ะนะครับแล้วก็ ผู้เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ย เข้าบอลหนักทั้งคู่ทั้งโอตาเมนดี้แล้วก็โรเมโรนะครับ ครึ่งหลังมา ก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ ประตูมาเร็วมากนะครับ เริ่มเกมไปนาทีเศษประตูก็มาแล้วนะครับจากขึ้นเกมทางฝั่งขวานะครับ ซึ่ง บอลเนี่ย ตั้งต้นจากเซนเตอร์ฮาล์ฟโรเมโรเนี่ย แทงบอลขึ้นไปทางริมเส้นดิมาเรียเนี่ยเดี๋ยวก็อยู่ฝั่งซ้ายเดี๋ยวก็อยู่ฝั่งขวา ในจังหวะนี้เนี่ยดิมาเรียเนี่ยก็ได้บอลริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วก็ โมลิน่าเนี่ยซึ่งเป็นแบ็กดาวรุ่ง ก็เพิ่งมีโอกาสได้ลงสนามก็วิ่ง overlap มาครึ่งแรกเนี่ยไอ้ลูกแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ ดิมาเรียก็จ่ายให้ แล้วก็โมริน่าเนี่ย ก็จ่ายยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็ที่ตรงนั้นนะครับกองกลางจากไบรตัน ก็คือแม็กอลิสเตอร์นะครับ นักเตะอาร์เจนตินาเชื้อสายสกอตแลนด์ก็ ซัด ลูกมัน ติดไม่เต็มเท้าดีนะครับมันก็เลยปั่นติ้วติ้วเลยนะครับก็ พุ่งแบบไม่แรงมากมายนะครับแต่ทิศทางเนี่ยมันเข้าไปเฉียดเสา ตรงตะข่ายเรียบร้อย สุดปัญญาที่เชสนี่ที่เหนียวเหลือเกินนะครับก็ ไม่สามารถจะเซฟได้ ก็เป็นประตูออกนำทำให้อาร์เจนตินาเนี่ยผ่อนคลายแต่อาร์เจนตินาก็ไม่ได้เพลาเกมบุกนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวของเมสซี่เนี่ยก็ต้องการที่จะทำสถิติฉีกออกไปนะครับ แล้วก็ ถัดจากนั้นยี่สิบนาที ผู้เล่นอัลวาเรสซึ่งเกมนี้เนี่ยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ก็ ทำประตูได้นะครับ จากการแอสซิสต์ของกองกลางอีกคนหนึ่งซึ่งโดดเด่นพอๆกับแม็กอลิสเตอร์ก็คือเฟอร์นันเดสนะครับ เป็นจังหวะถ่ายบอลจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายนะครับแล้วก็บอลเนี่ยถ่ายมากด ผู้เล่นของโปแลนด์เนี่ยให้ยืนต่ำลงไป จัดรถบัสสองแถว บอลมันก็จะผ่านอยู่ระยะประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า หลาเนี่ยครับ ผ่านไปผ่านมาแล้วก็บอลเนี่ย มันไปถึงแม็กอลิสเตอร์ แม็กอลิสเตอร์ก็ ไหลบอลให้เฟอร์นันเดสเฟอร์นันเดสก็ ยัดเข้าไปให้ อาวาเลส อาวาเลสแตะแล้วก็ เกี่ยวบอลบังบังจังหวะแล้วก็ ซัดเลยนะครับ เป็นประตูแล้วก็นี่คือประตูตัดสินเกมเรียบร้อยเพราะ หลังจากนั้นเนี่ยอาร์เจนตินาเนี่ย ก็พยายามทำเกมเข้าไปแต่ไม่เร่งมากมายนะครับ แต่มีโอกาสก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ลุ้นอีกสนามหนึ่งนะครับ แล้วก็พอทดเจ็บ ปรากฏว่าเม็กซิโกเนี่ยซึ่งนำอยู่ สองศูนย์ เนี่ยก็ยังไม่ดีพอเพราะว่า ใบเหลืองนะครับ เมื่อคิดเรื่องแฟร์เพลย์เนี่ย เม็กซิโกเนี่ยก็จะเสียเปรียบโปแลนด์เพราะมีใบเหลืองมากกว่าแล้วก็มาโดนประตู ช่วงทดเจ็บซึ่งนักเตะซาอุหลุดเข้าไปยิงได้ ก็เลยทำให้ โปแลนด์เนี่ย ตามอาร์เจนตินาเข้ารอบไปนะครับ สกอร์ศูนย์ต่อสองนะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยของโปแลนด์นี่ต่ำลงมาเหลือแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือทางฝั่งอาร์เจนตินานะครับ แล้วก็มีโอกาสทั้งหมดเลยของโปแลนด์เนี่ยก็แค่สี่หนนั่นเองไม่มีเข้ากรอบเลยแม้แต่หนเดียว อาร์เจนตินาเนี่ย กระหน่ำเข้าไปยี่สิบสามหนนะครับเข้ากรอบสิบหก เข้ากรอบสิบสองโทษทีนะครับแล้วก็เป็นประตูสอง ลูกเตะมุมก็เป็น หนึ่งต่อเก้านะครับ เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการผ่านบอลคุณภาพในการผ่านบอลก็เป็น เจ็ดสิบเจ็ดต่อเก้าสิบสอง อาร์เจนตินาเนี่ยเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าพอได้สกอร์มากพอแล้วเนี่ยก็การันตีแล้วว่าเข้ารอบแน่ๆแล้ว ก็ ไม่จำเป็นที่ต้องไปเร่งอะไรมากมายแล้วนะครับ มาดู คะแนนความสามารถของนักเตะเลยดีกว่านะครับ มาร์ติเนสไม่มีอะไรให้ทำจริงๆนะครับก็มีจังหวะที่อาจจะต้องมาเชื่อมเกมบ้างหรือสั่งการจากด้านหลังบ้าง เพราะข้างหน้าเนี่ย มีตัวที่เก็บกวาดทำหน้าที่เนี่ย ปกป้องจนบอลเนี่ย แทบจะมาไม่ถึงมาร์ติเนสเลยนะครับ ก็มาร์ติเนสเนี่ยผมอนุโลมให้แค่ หกแล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรทำจริงนะครับ โอตาเมนดี้ เล่นได้ดุดันนะครับแล้วก็ดุดุบางทีไอ้ความดุของโอตาเมนดี้เนี่ยบางทีมันก็เกินเบอร์ไปนิดนึงนะครับ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับแต่ก็เป็นวิธีการที่ ตัดไฟแต่ต้นลมของอาร์เจนตินาเมื่อ แนวรุกของโปแลนด์เนี่ยซึ่งก็มีโอกาสน้อยอยู่แล้วแล้วก็ ขึ้นมาไม่เยอะด้วยนะครับก็ใช้ลูกหนักแล้วก็รุมแย่งนะครับ คือถ้าแย่งได้ก็ได้ แย่งไม่ได้ ก็ยอมเสียฟาวล์นะครับ โอตาเมนดี้ ในทัศนะผมเนี่ยผมมองว่าโอตาเมนดี้เนี่ยควรจะได้สักเจ็ดคะแนนครับแต่โรเมโรเนี่ย ผมมองว่าเหนือกว่านะครับ เล่นดูดีกว่าโอตาเมนดี้นะครับแล้วก็มีส่วนในการเชื่อมเกมแล้วไอ้ลูกที่ได้ประตูลูกแรกเนี่ยก็เป็นการขึ้นบอลจาก โรเมโรนะครับ เพราะฉะนั้นโรเมโรเนี่ย ในแง่เกมรับก็อุ่นใจนะครับ ในจังหวะที่เป็น play สำคัญเนี่ยเจ้าตัวก็มีส่วนผมให้เป็น เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับ อาคุนย่าในครึ่งแรกมีโอกาสเยอะเลยนะครับ แต่ก็การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดีนะครับ มีโอกาสหลุดออกไปสวยๆหลายครั้งเลยนะครับบอลจ่ายจากเมสซี่เนี่ยข้ามโซนที่เป็นแนวรับของโปแลนด์เนี่ยข้ามมาถึงแต่อาคุนย่าก็ ต่อยอดไม่ได้แถมยัง ไปเสียใบเหลืองแบบไม่ควรเสียด้วยนะครับ ก็แน่นอนนะครับอาร์เจนตินาเข้าบอลหนักอย่างเงี้ยนะครับตัดไปแต่ต้นลมมันก็มีปัญหานาทีห้าสิบเก้าก็ถูกเปลี่ยนออกอาคุนย่าเนี่ยผมก็ให้ไปแค่ หกจุดห้า แล้วกันนะครับคือถ้าไม่โดนใบเหลืองแล้วก็การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายดีกว่านี้เนี่ยอาจจะให้มาถึงเจ็ด เจ็ดจุดห้า หรือแปดเลยนะครับ แต่ผมให้ไป หกจุดห้า แล้วกัน โมลีน่า เป็นดาวรุ่งที่มีโอกาสได้ลงสนามเป็นการขึ้นเกมทางฝั่งขวาแล้วก็ แอสซิสต์ลูกแรกเลยซึ่งคลายความกดดันให้อาร์เจนติน่ามากๆนะครับแล้วก็การเชื่อมเกม ทางฝั่งขวาเนี่ย ดูดีเลยไม่เต้นไม่หล่นไม่ลกการตัดสินใจก็ดีนะครับ ในจังหวะเกมรับก็ทำได้ใช้ได้เลยครับ โมลีน่าเนี่ย ผมให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับเพราะว่า จังหวะเปิดบอลจังหวะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเปิดบอลได้ดีนะครับไปตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย สืบเท้าเข้ามาแล้วก็ยิงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าฟอร์มเนี่ย น่าพอใจเลยนะครับ ถัดมาในแดนกลางอเล็กแม็กอลิสเตอร์ นักเตะที่มี เชื้อสายสกอตแลนด์ของอาร์เจนตินาเนี่ย โดดเด่นมากนะครับผมชอบเลยนะครับ ทั้งเฟอร์นันเดสแล้วก็ แม็กอลิสเตอร์นะครับแต่ ในมุมมองผมผมมองว่าแม็กอลิสเตอร์นอกจากยิงประตูได้แล้วเนี่ยบทบาทเนี่ย จะดูโดดเด่นกว่าเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้คะแนนเนี่ยผมก็ให้แม็กอลิสเตอร์เนี่ย มากกว่าเฟอร์นันเดสนะครับ แม็กอลิสเตอร์เนี่ยให้ไปแปดเลยนะครับทั้งการคุมเกมในแดนกลางนะครับ แล้วก็การทำประตูได้ ส่วนเฟอร์นันเดสเนี่ยก็โดดเด่นเหมือนกันนะครับ เอาง่ายๆว่า คือสองตัวนี้เนี่ยในทัศนะผมเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักฟอร์มนะถ้าเทียบกับเดอปอลแต่สองตัวนี้กลบเดอปอลมิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเฟอร์นันเดสเนี่ยผมก็ให้ไปได้ที่ เจ็ดจุดห้า ได้นะครับ คือสามารถกรองบอลก่อนที่จะไปถึงแนวรับแล้วก็ในการเชื่อมต่อในแต่ละจังหวะแต่ละ play เนี่ยทำได้เนียนตานะครับเพราะฉะนั้น เฟอร์นันเดส ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ฟอร์มดูดีมากนะครับ และ เดอปอลซึ่งเป็นนักเตะที่ผมคาดหวังมากเพราะฟอร์ม จากโคปาอเมริกาเนี่ย คือนักเตะที่โดดเด่นเป็นรองแค่เมสซี่คนเดียวเท่านั้นเอง แต่เกมนี้เนี่ยก่อนที่จะได้ประตูนะก่อนที่จะออกนำก่อนที่เกมจะเหนือกว่าโปแลนด์เยอะๆเนี่ยนะครับ การตัดสินใจไม่ดีเลยนะครับแล้วหลายจังหวะเนี่ย มัน รู้สึกเลยพอบอลมาถึงเดอปอลแล้วเนี่ย มันควรจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ครับแต่ เดอปอลเนี่ย ไม่สามารถ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับเล่นด้อยกว่า สองคนที่ว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดอปอลเนี่ย มายกระดับขึ้นก็ตอนนำขาดแล้วนะครับดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าเล่นได้มาตรฐานเหมือนตอนนำขาดแล้วนะเดอปอลเนี่ยอาจจะได้ถึง เจ็ดจุดห้า หรือ แปด เลยนะครับแต่อันนี้นี่ผมให้ไปแค่ หกจุดห้า เท่านั้นเองครับเดอปอล แล้วก็ฮูเลียน อัลวาเรส ในช่วงครึ่งแรกก็ค่อนข้างเงียบนะครับเพราะว่าบอลเนี่ยส่วนใหญ่ จ่ายมารวมศูนย์อยู่ที่เมสซี่นะครับแล้วก็เจ้าตัวตัวเล็กด้วยก็พยายามวิ่งสอดสาย สัมผัสบอลไม่กี่หนเองในครึ่งแรกนะครับแต่ว่า ครึ่งหลังมาเนี่ย ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้น การเจาะการเข้าทำ มีส่วนในการเล่นแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับ ไอ้รู้ที่ทำประตูได้นะก็ต้องยอมรับความสามารถนะครับหลายๆเพลย์ก็ทำได้ดูดีเลยนะครับฮูเลียน อัลวาเรสเนี่ยนะครับก็ ให้ไปได้ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด เลยนะครับ แต่ผมมองว่าคงไปไม่ถึงแปดครับเพราะว่าการมีส่วนร่วมในเกมยังไม่เยอะพอครับ นักเตะที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ในทัศนะผมแม้ว่าทำประตูไม่ได้แล้วก็ยิงจุดโทษไม่เข้าเนี่ยก็คือเลโอเนลเมสซี่ คิงเลโอเนี่ย คือ เลโอแม้ว่าเดินเล่นก็ตามแต่น่ากลัวกว่าคนอื่นเยอะครับ ใน play อันตรายอันตรายเนี่ยนะครับอยู่ที่เลโอเนลเมสซี่หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนส่งบอลไปถึงเมสซี่เนี่ย เสียบอลยากนะครับแล้วก็ในพื้นที่แคบๆเนี่ยอันตรายมาก เพียงแต่ว่านี่คือศูนย์กลางที่ความสนใจของผู้เล่นโปแลนด์เนี่ยก็จับจ้องมาที่เมสซี่ด้วยนะครับทำให้เมสซี่เองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่แบบโล่งๆนะครับ แต่ในเรื่องความโดดเด่นเมสซี่เนี่ย ผมว่าโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมสซี่เนี่ยผมให้ไป แปดจุดห้า นะครับ แล้วก็ดิมาเรียเกมนี้ ดูดีกว่าเกมแรกๆนะครับที่ผมดูนะครับไอ้เกมที่สองนี่เจอเม็กซิโกผมไม่ได้ดูผมเลือกผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้น ดิมาเรียเกมนี้เนี่ย รู้สึกเลยว่าโอเคนี่คือดิมาเรียที่คาดหวังได้ครับความอันตรายมีแล้วก็ การเชื่อมการประสาน โดยเฉพาะการซิงก์กับเมสซี่ก็ทำได้ดีแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจะมีการสลับสองฝั่งเลยนะครับก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ดิมาเรียเนี่ยก็ได้ไปที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ตัวสำรองลงมาเนี่ยก็มีที่น่าสนใจนะครับที่ลงไปอย่างปาราเดสนะครับก็ ไปช่วยให้ ความกระชับในแดนกลางเนี่ยดูดีขึ้นก็ไปเป็นพึ่งงานคอยเก็บกวาดนะครับ แล้วก็ ทักเกลียฟิโอโกเนี่ยนะครับก็นี่ก็คือไป เปลี่ยนแทนผู้เล่นที่โดนใบเหลืองนะครับอากุนย่า ผมมองว่าช่วงแรกโลกไปหน่อยนึงนะครับหลังจากนั้นก็พอมีบทบาทบ้างนะครับ สำหรับทาเกลียฟิโก้เนี่ยก็ให้ไปที่หกได้นะครับปาเรเดสเนี่ยผมมองว่า มาตรฐานถือว่าสูงเลยนะครับทำให้เกมในแดนกลางเนี่ยมันดูนิ่งๆเล่นง่ายเล่นสบายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ไป หกจุดห้า นะครับ แล้วก็ มีถูกเปลี่ยนลงไปอีกหลายตัวแต่ว่าไปช่วงท้ายเกมและบทบาทไม่มากนะครับลาตาโร่เนี่ยมีจังหวะหลุดเข้าไปเดี่ยวๆเลยนะครับก็ยิง ด้วยมาตรฐานด้วยชื่อชั้นเนี่ยมันน่าจะยิงดีกว่านี้นะครับ แต่ก็รวมๆก็ถือว่าที่ลงไปเป็นตัวสำรองเนี่ยให้ไปหกแล้วกันนะครับ บางคนเนี่ยก็ไม่ถูกเอ่ยชื่อสักเท่าไหร่ครับถือว่าการที่ผม ยังคาดหวังนะครับอยากเห็นเลโอเนลเมสซี่เนี่ย คว้า trophy ของ World Cup นะครับเพื่อเติมเต็ม ประวัติ ความสมบูรณ์แบบในประวัติของเมสซี่เนี่ย มารอการเติมเต็มของ trophy นี้แหละครับ แต่ใจถามถ้าถามผมว่าผมชอบทีมไหนผมชอบบราซิลมากกว่าแต่ถ้าเมสซี่ทำสำเร็จ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ สวัสดีครับก็หลังจากนี้เนี่ย ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ บอลที่เตะในคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยผมดูแต่ ผมไม่ได้ทำคลิปเพราะผมน่าจะอยู่บนรถนะครับกว่าจะไปถึงที่กรุงเทพก็น่าจะประมาณสัก ตีสี่กว่าตีห้านะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย มันน่าจะเหนื่อยมากๆแล้วแล้วก็กว่าจะทำโน่นทำนั่นทำนี่เนี่ย คงไม่มีเวลาทำคลิปนะครับถ้าจะมีก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะทำเกี่ยวเรื่องอะไรอีกทีหนึ่งครับแต่คู่ที่จะเตะในวันพรุ่งนี้เนี่ย ไม่ได้ทำหลังเกมครับสวัสดีครับ